โอ้โห ต้องบอกว่าสุดยอดกล้วยทอด สองถุงจริงๆสำหรับบาร์เซโลนาที่ผงาดคว้าแชมป์โกปาเดเรได้แบบสะใจแฟนบอล หลังตบเรอัลมาดริดไป สาม ประตูต่อ สอง ในช่วงต่อเวลาพิเศษของเกมสุดเดือดที่เมืองเซบียาโดยฮีโร่ที่ใครก็ไม่คาดคิดอย่างชูกุนเด้แนวรับของทีม กลายเป็นพระเอกซัดประตูชัยสุดสวยพาทีมคว้าถ้วยไปแบบสุดมันครับต้องบอกว่าเกมนี้ไม่ธรรมดาชายามิตรชัยเพราะว่า เก้าสิบ นาทีเนี่ยโหไม่ว่าจะเป็นบาซ่ามาดริดต่างไม่มีใครยอมใครและก็จบลงที่ผลเสมอ สองสอง แทบจะวัดกันด้วยจุดโทษอยู่แล้วครับแต่ช่วงต่อเวลานาทีที่ หนึ่งร้อยเอ็ด ครับชูกุนเด้จู่ๆก็โผล่มายิงลูกไกลยี่สิบสอง หลาส่งบอลพุ่งเสียบมุมล่างแบบที่ติโบกูตัวไม่มีทางป้องกันได้และสุดท้ายบาซ่าก็คว้าแชมป์โกปาเดเรได้สำเร็จย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ครับบาซ่าเริ่มต้นเกมได้เหนือกว่าชัดเจนและก็นำก่อนตั้งแต่ครึ่งแรกจากการยิงสุดคมของเปดรีที่พี่แกซัดนอกเขตโทษเข้าไปอย่างโคตรงามจากลูกแอสซิสต์ของลามินยามาลเจ้าหนูดาวรุ่งตัวจี๊ดของทีมแต่ทว่าเกมก็มาเปลี่ยนทันทีในครึ่งเวลาหลังครับเมื่อเรอัลมาดริดส่งตัวเอ็มบัปเป้ที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บก่อนหน้านี้ลงสนามและทันทีที่น้องเป้ลงมาเกมบุกของราชันชุดขาวก็เฉียบขาดทันทีซึ่งน้องเป้ครับก็เรียกฟรีคิกก่อนจะปั่นเองอย่างเหนือชั้นส่งบอลชนเสาเข้าไปอย่างงามหยดย้อยแม่ชะม้อยชอบใจนับเป็นประตูที่ สามสิบสาม ของเขากับเรอัลมาดริดเข้าไปแล้วในซีซั่นนี้เท่านั้นยังไม่พอครับผมราชาชุดขาวก็มาได้ใจหนักขึ้นและก็พลิกแซงนำไปสองประตูต่อหนึ่งจากลูกมงของชูอาเมนี่แต่แล้วครับนาทีที่ แปดสิบสอง เฟรานตอเรสก็มาช่วยชีวิตเจ้าบุญทุ่มเอาไว้ได้สำเร็จเมื่อหลุดไปดวลตัวต่อตัวกับกูตัวและก็แตะหลบแปรเข้าไปโล่งๆสกอร์เสมอสองประตูต่อสองเวลาล่วงเลยมาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วมันก็เกิดดราม่าใหญ่ขึ้นครับราฟินยาแค่โดนราอูอาเซนซิโอเสียบในเขตโทษอาจารย์ริคาโดเดบูโกสเบนโกเอเชียครับเป่าให้จุดโทษไปแล้วเรียบร้อยแต่หลังจากเช็ค วี เอ อาร์ กันยาวกว่า สาม นาทีเนี่ยกลับคำตัดสินและก็แจกใบเหลืองให้ราฟินยาโทษฐานพุ่งล้มแฟนบาซ่านี่งงกันเป็นไก่ตาแตกเลยทีเดียวเชียวและสุดท้ายเกมนี้ก็ต้องไปดวลกันในช่วงต่อเวลาพิเศษและก็กลายเป็นชูกุนเด้ที่กลายเป็นพระเอกในค่ำคืนนี้ด้วยประตูชัยอันโคตรสำคัญของเขาแต่ถ้าว่าเกมยังไม่จบแค่นี้ครับเพราะว่าก่อนเวลาหมดไม่กี่นาทีความเดือดก็ระเบิดขึ้นอีกครั้งเมื่อผู้ตัดสินครับเป่าฟาวเอ็มบัปเป้ทำเอานักเตะมาดริดไม่พอใจขั้นสุดถึงขนาดที่รูดิเกอร์เนี่ยต้องปาสิ่งของใส่ผู้ตัดสินจนสุดท้ายครับรูดิเกอร์และลูคัสบาสเกตโดนใบแดงจากซุ้มมานั่งสำรองไปทั้งคู่จบเกมแบบโคตรเดือดจัดสมศักดิ์ศรีเอลกลาซิโกอย่างแท้จริงก่อนเกมนี้จะเริ่มต้นขึ้นก็ต้องบอกว่าประเด็นสำคัญที่ บี บี ซี Sport หยิบยกมาครับคือการจับตามองผู้ตัดสินเบนโกเอเชียเพราะว่าก่อนเกมเนี่ยทางฝั่งเรอัลมาดริดเปิดประเด็นร้อนฉาดราม่าเดือดสัสๆครับโดยเฉพาะกับช่องทีวีของสโมสรเรอัลมาดริดเองที่เผยแพร่วิดีโอวิจารณ์การทำหน้าที่ของผู้ตัดสินรายนี้แบบเจาะลึกแถมยังแถลงข่าววิจารณ์เพิ่มเติมกันอีกต่างหากแต่สโมสรเองก็ดันมาปฏิเสธข่าวลือที่จะถอนตัวจากการแข่งขันและแน่นอนครับทำให้ทุกการตัดสินใจในเกมนี้แม่งโดนเพ่งเล็งละเอียดแบบทุกเม็ดแต่เอาจริงๆครับไม่มีจังหวะไหนที่ดูผิดพลาดร้ายแรงจนเกินไป เพราะที่จริงแล้วนะครับจังหวะสำคัญสำคัญทั้งสองทีมเนี่ยต่างก็โดน วี เอ อาร์ เช็คละเอียดโดยเฉพาะลูกล้ำหน้าที่ตัดสินถูกต้องแบบไม่มีข้อกังขาใดๆครับจังหวะเอ็มบัปเป้ถูกปฏิเสธจุดโทษในช่วงครึ่งหลังมันก็ชัดเจนครับเพราะภาพช้าฟ้องชัดว่ามีการล้ำหน้าเกิดขึ้นก่อนจริงๆและสำหรับฮันซี่ฟลิกกุนซือคนใหม่ของบาร์เซโลนาต้องบอกว่านี่เป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ครั้งแรกนับตั้งแต่เข้ามารับงานกับทีมในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับโดยก่อนหน้านี้ฮันซี่ฟลิกพาทีมเก็บชัยชนะในศึกเอลกลาซิโกมาแล้วสองนัดรวมเกมนี้เข้าไปอีกก็เป็นครั้งที่สามติดต่อกันซึ่งหนึ่งในนั้นครับมันคือแชมป์สเปนิชซุปเปอร์คัพแต่ทว่าถ้วยโกปาเดเรครั้งนี้ถือเป็นความสำเร็จระดับเมเจอร์ครั้งแรกของเขากับเจ้าบุญทุ่มในขณะที่อันเช่กุนซือจอมเก่าของเรอัลมาดริดอาจจะต้องปิดฉากอำลาสโมสรด้วยความผิดหวังเพราะว่าสื่อและแฟนบอลต่างคาดกันว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายในการคว้าแชมป์กับทีมเพราะว่าในลาลิก้าเนี่ยนะครับอันเช่ก็ตามหลังบาร์ซ่าอยู่สี่คะแนนแถมยังมีเกมเอลกลาซิโก้นัดสุดท้ายของซีซั่นรออยู่ซึ่งมันจะเป็นตัวตัดสินว่าทีมไหนจะได้เฮกันในลีกก็ต้องยอมรับว่าเป็นเกมที่สมศักดิ์ศรีคลาสสิกของฟุตบอลสเปนจริงๆครับเพราะว่ามีทั้งดราม่ามีประตูสวยๆมีการตัดสินสุดปั่นป่วนของกรรมการและที่ขาดไม่ได้คือความเดือดที่เป็นเอกลักษณ์ของเอลกลาซิโก้ทุกครั้งซึ่งครั้งนี้น่าจะถูกพูดถึงไปอีกนานนะและจากนี้ไปครับบาร์ซ่าจะต้องโฟกัสเต็มที่กับการลุ้นแชมป์ที่เหลืออีกสองรายการทั้งลาลิก้าที่นำมาดริดสี่แต้มและแชมเปี้ยนส์ลีกที่มีนัดใหญ่รออยู่กับอินเตอร์มิลานซึ่งนี่อาจจะเป็นซีซั่นแห่งความสำเร็จที่แฟนๆเจ้าบุญทุ่มรอคอยมานานแสนนานและแน่นอนว่าเกมเอลกลาซิโก้นัดสุดท้ายของซีซั่นในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้มันน่าจะยิ่งทวีความเข้มข้นเข้าไปอีกเพราะนอกจากจะเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีแล้วนะครับยังอาจจะเป็นเกมชี้ชะตาแชมป์ลาลิก้าซีซั่นนี้เลยทีเดียวอย่างไรก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆบาร์เซโลนาล่วงหน้าเลยแล้วกันนะจ๊ะยินดีด้วย